ระเบียบโลก ยิ่งประเทศเล็ก ๆ อย่างพวกเรายิ่งต้องฉลาด สามารถที่จะทำให้ประหยัดงบกองทัพไปเยอะทหารมีไว้ทำไม
บางท่านบอกว่า มีทหารไว้ทำไม <laughs> จริง แม่ทัพก็น้อยใจ ได้แต่เสียใจ ไปบ่นกับต้นเสา ไปตอบโต้เขาก็ไม่ได้ว่าเขาเป็น ไม่รู้ใครพูดคำนี้ ก็นี่ไงครับ ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย ฝึกมาทั้งชีวิต รับราชการมาจนจะ น้องๆบางคนบอกว่าผมรับราชการมาจนจะเกษียณแล้วเป็นจ่าแล้วเนี่ย เพิ่งได้รบวันนี้แหละ เพราะเราไม่รู้ว่า มันจะเกิดการรบกันเมื่อไหร่ บางคนบอกว่า ทหารไม่ต้องฝึกมากหรอกถึงเวลาสงครามก็มาฝึกสองวันก็เข้าเลย มันไม่ได้ฝึกง่ายๆนะครับ ฝึกความอดทนของคน ฝึก เทคนิคในการใช้อาวุธ ขับรถถังปืนใหญ่ ต้องมีเข้าโรงเรียน แล้วก็ฝึกอยู่นั่นแหละฝึกอยู่นั่นแหละ อย่างเงี้ยอย่างน้องๆเขาสูญเสียไปในสิบห้าท่านเนี่ยเราก็ฝึกคนทดแทนอีก คนที่เขาจะโดดร่มได้เนี่ย คนที่เขาจะฝึกความอดทนมาจน เข้าตีกลางคืนในบรรยากาศเงียบสงัดเนี่ย คืบคลานไป